พี่อ๊อฟปองศักดิ์นั่นเองนะคะ
เออ
ล่าสุดก็ได้ออกมาเผยว่าได้เลิกกับแฟนหนุ่มนอกวงการได้2 เดือนแล้วค่ะ
ครับ
ก็เป็นหนุ่มที่ไม่ค่อยจะว่างเอาซะเลยค่ะทำให้หนุ่มอ๊อฟปองศักดิ์เนี่ยได้ยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มนอกวงการไปแบบเงียบๆปกติเขาจะมีลงรูปใน
อืม
IG ให้ดูบ้าง
ปกติเขาจะเรียกว่าเป็นหอบว่าเลิกกับใครเนี่ย โดนโรคหอบ
<laughs> หอบหนีไปเลย
โจมตีจะ หอบทรัพย์สินหอบข้าวหอบของไปเรียบ
ใช่แต่การนี้นะคะเจ้าตัวก็บอกว่า 2 เดือนที่แล้วก็เพิ่งเลิกรากันไปค่ะ ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าคนนี้ดีที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลย แต่ว่าก็ไม่มีเวลานู่นนี่นั่นทำให้ก็ขอเลิกดีกว่า แต่ก็ยังเป็นเพื่อนคุยกันได้ค่ะ ซึ่งสิ่งที่ทุกคนและพี่เจี๊ยบถามถึงว่า
เป็นหอบไหมคราวนี้
หอบไหมคราวนี้บอกไม่หอบเลยเสีย
อยู่ครบ
แต่มีอยู่เสียอยู่อย่างหนึ่ง
ทรัพย์ไม่เสีย
ทรัพย์ไม่เสียเสียอยู่อย่างหนึ่ง
เสียอะไร
เสียอะไรไปฟังกันค่ะ
ไม่เสียทรัพย์เสียแต่ตัวอย่างเดียว คือจริงๆมันเกิดจากการที่เราชินกับการอยู่คนเดียวอ่ะคือมันเราไม่มีเวลาเลยอ่ะคือแบบเดือนหนึ่งไม่ได้เจอกันเลยอ่ะเราขอเปลี่ยนความสัมพันธ์ดีกว่าเราเป็นคนบอกเขาเองอะไรเงี้ยเอาไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงแต่เอาก็เข้าใจว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนบอกหรือว่าคนถูกบอกอ่ะมันก็ต้องแบบเสียใจอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เขามีงอมีอะไรไหม
ยังคุยกันอยู่ไหมคะ
ก็คุยครับคุยเป็นเพื่อนกันมันก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้แบบ
สำหรับคนนี้ใช้เวลาคุยกันมานานเท่าไหร่แล้วคะกว่าจะแบบ
ปีหนึ่งเอาจริงๆห่างกันประมาณสัก5 เดือน
อืม
แล้วก็ เลิกกันไปจริงๆอ่ะ2 เดือนที่แล้วเป็นคนที่เข้าใจเราที่สุดไงมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้
อืม